สวัสดีครับผมเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับ นี่ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ พี ที ละแมนะครับผม พี ที ใหม่เพิ่งทำปีที่แล้วนี่แหละนี่ครับก็จะมีห้องอาบน้ำแล้วก็รถบรรทุกก็จะมาจอดอาบน้ำมาเติมน้ำมันตรงนี้นะครับ เยอะมากครับตอนนี้ครับเต็มครับต้องต่อคิวเข้าครับ ทั้งรถใหญ่รถเล็กครับนู่น เต็มไปหมด เพียบเลยครับ ดูครับให้ดูให้ดู ดูรถเติมน้ำมันครับ นู่น ทั้งรถคอกรถอะไรครับเยอะมีที่กินข้าวด้วยฝั่งนี้ มีที่พักผ่อนด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวเราอาบน้ำก่อนต่อคิวอาบตอนนี้ครับ ตอนนี้ยังไม่ได้งานกลับนะครับผม เมื่อช่วงเที่ยงมีงานเข้ามาแต่ผมมาขึ้นไม่ทันนะครับอยู่ไกลเนาะ นี่แหละตอนนี้ก็จะวิ่งมาอาบลงอาบน้ำแถวนี้นะครับ เพียบเลยครับ อาบน้ำเติมน้ำมันนะครับผม นู่นรถใหญ่คิดดูเติมทีละ เจ็ดแปดพันทีละหมื่น น้ำมันก็ใช้ดีนะครับ พี ที ครับ ของแท้ครับผม ใครก็จะมาแวะแถวนี้นะครับ รถใหญ่รถเล็กครับเต็มไปหมดครับ โอ้ล็อกล้อด้วย ยกยกเพลาได้ด้วยครับแน่นอนสิบล้อ นี่ครับดูที่อาบน้ำ คนเยอะ ต้องต่อคิวกันเข้าครับรถใหญ่ก็เยอะรถเล็ก ช่วงหน้าผลไม้เนี่ยโอ้โหยิ่งเยอะกว่านี้นะครับ เพราะว่า พี ที เขามีครบนะครับครบวงจรนะครับนี่แหละครับคือห้องอาบน้ำห้องน้ำรถบรรทุกนะครับ นี่เมื่อกี้ก็คุยกันนะครับรถเวลามาเจอกันก็อย่างนี้เลยอาบน้ำเสร็จคุยกันบ้างนะครับบรรยากาศ ที่ปั๊มพีทีนะครับตอนนี้ครับ เดี๋ยวผมก็อาบนงอาบน้ำนะครับผมรถเฮียบรถสิบล้อนะครับมีหมดรถพ่วงนะครับ รถคอกรถอะไรเนี่ยมาเติมน้ำมันที่นี่นะครับ พี ที ละแมนะครับผมข้ามแยกละแมมาอยู่ซ้ายมือนะครับข้ามลงสะพานละแมมาเพราะว่ามันมีร้านข้าวร้านอะไรแม็กมาร์ท สุดยอดครับที่นี่ครับ นี่แหละ พี ที เขาเน้น เน้นในเรื่องนี้นะครับ ที่พักผ่อนรถบรรทุกสายยาวนะครับผม รถคอกรถล่องอย่างเงี้ยเนี่ยเพราะว่าเขาเติมน้ำมันทีเนี่ยเป็นหมื่นนะเจ็ดแปดพันหมื่นเลยนะ เดี๋ยวผมก็จะอาบน้ำนี่แหละ นี่เลยครับบรรยากาศที่ปั๊มตอนนี้นะครับ รถบรรทุก ผัดกันออกผัดกันเข้าครับในปั๊ม เติมน้ำมันอยู่นู่นก็มี ทั้งรถเล็กรถใหญ่ครับมีพร้อมทุกอย่างครับ ดูคันนี้ก็มาจากอุบลนะครับมาจากอีสานนะครับเนี่ยเอาไม้กวาดนะครับอันนี้ไปขายเองไปส่งเอง เอาไม้กวาดไปลงตามร้านนะครับแถวนู่นแหละ แถวภูเก็ตแถวกระบี่นู่นแหละครับ คืนนี้เขาก็จะนอนนี่เหมือนกันกับผม <laughs> โอ้มีทั้งออกทั้งเข้านะครับ รถโน่นรถพ่อก็มาเรื่อยๆ พีทีละเมนะครับผม ที่พักรถบรรทุกนะครับ ที่พักรถบรรทุก มีทุกสายอาชีพนะครับ อันนี้เป็น ตะกร้าโลตัสส่งห้างอันนี้ตะกร้าเปล่า นี่ครับมีตะกร้าเปล่านะครับ นี่แหละ ชีวิตรถบรรทุกครับ นี่ดูบรรยากาศ นี่ครับอาบน้ำเรียบร้อยครับเมื่อกี้ครับ เย็นสบายแล้วทีนี้ ผ้าเช็ดตัวก็ตากไว้ตรงนี้นะครับ รถก็เริ่มออกไปเยอะแล้วทั้งตู้ทึบทั้งอะไรก็มาอาบตรงนี้นะครับผม นี่ครับอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวผมไปซื้อ ซื้อเบียร์ก่อน ซื้อเบียร์มาถอนซะหน่อยครับ งั้นนอนไม่หลับ <laughs> ดูรถใหญ่จอดนอนกันก็มีครับ รถคอกก็ แวะเวียนเข้ามาเรื่อยๆครับดูโน่นครับ มันก็มีร้านข้าวนะมีครัวนะอยู่ฝั่งโน้น มีตู้ซักผ้ามีที่อาบน้ำมีทุกอย่างครับแถวนี้ครับดีครับปั๊มพีทีนี่นะครับ ละแมนะครับผม ของแท้เลย ดูรถหกล้อรถอะไรเนี่ยมาเต็มหมดรถคอกอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมไปซื้อของก่อนเดี๋ยวแวะมานอนที่เดิมนะครับผม ซื้อของละแมก่อน นี่ครับไปยูเทิร์นกลับมานะครับมาหาอะไรกินนะครับผม <laughs> ทั้งหาอะไรกินทั้ง ซื้อเบียร์ไปดื่มหน่อย แล้วก็กินข้าวนอนนะครับผม นี่แหละ แยกละแม จะมีร้านหรือเปล่าเนาะ พอดีครับ ได้แค่เบียร์สองขวดครับ ไม่มี ไม่มีร้านข้าวเลย มีร้านหมูกระทะ <laughs> ไม่เป็นไรกินมาม่า กินมาม่าแม็กมาร์ด ดูครับ เป็นวงเวียนด้วยนะ แน่นอนไหมล่ะ วนวนวน ปึ๊บวงเวียนใต้สะพานครับ ปึ๊บ โอ้ เวียนมานี่แล้วก็รอบมานี่อีก โอ้โห คือลีลาแท้ล่ะ ทางโค้งนี่ โอ้ ฝั่งนี้น่าจะมีของกินเยอะกว่า ไปดูฝั่งนี้ก่อนครับ <laughs> ไปดูก่อนเผื่อมีร้านข้าว ไม่น่าจะมีเหมือนกันนะมั้งงั้น หน้าเซเว่นมีอะไรไหม ไม่มีเหมือนกันครับ กลับรถไปที่ปั๊มเหมือนเดิม นี่ครับวนเข้าไปไปได้ไก่ไก่ทอดหาดใหญ่มาครับ กับข้าวเหนียวสองห่อ <laughs> นี่คือแยกละแม เมื่อก่อนกำลังก่อสร้างอยู่ เสร็จแล้ว วิ่งสบายเลย เมื่อก่อนทางไม่ค่อยดีนะแถวนี้ แถวเลยครับสายใต้ตอนนี้นะครับ นี่ผมก็จะแวะไปนอนไอ้แวะไปนอนที่ปั๊มพีทีเหมือนเดิมนี่แหละ นี่แหละครับคือจุดพักของรถบรรทุกนะครับผม จุดพักของรถบรรทุกเรานะครับ นอนตามปั๊มอาบน้ำตามปั๊มหากินอะไรง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับผม นี่แหละคือ ชีวิตของรถบรรทุกนะครับหลังสวนยี่สิบสามกิโลชุมพร เก้าสิบสี่กิโลครับผม คอยดูงานแถวนี้นะครับผมเผื่อจะมีนะครับ มันก็มีปลาเข้ามานะวันนี้แต่ว่าผมไปไม่ทันขึ้นอยู่ปากน้ำชุมพรนะครับ ขึ้นอยู่ปากน้ำชุมพรเราไปไม่ทันเราก็เลย อ้าวอันนี้เป็นร้านอะไรวะเนี่ย เฮ้ยนี่เป็นร้านข้าวนะเนี่ยโอ้โหพลาดได้ไง ไม่เป็นไรเราซื้อมาแล้ว บางจากนี่เงียบเลยครับ พี ที มาเปิดครับ พี ที ก็เพิ่งเปิดนะเพิ่งเปิดปีที่แล้วนะเนี่ย พี ที สองปีแล้วมั้งเนี่ยเออน่าจะประมาณสองปีแล้วเพราะว่าปีที่แล้วผมไม่ได้มา ปีก่อนนู้น สองปีแล้วแหละ นี่ครับ พี ที ดู รถใหญ่รถอะไรจอดเต็มไปหมดนะครับ ดึกดึกเดินเดิน มีทั้งรถวัวรถ บรรทุกอาบน้ำกินข้าวนะครับผม ตรงนี้มันมีข้าวมีอะไรอยู่ ฝั่งนี้ ศูนย์อาหารก็มีนะครับผม อืม โอ้รถคอคันนี้จอดนอนแบบไฟสว่างสว่างเลยเว้ย เดี๋ยวผมจะนอนมืดๆหน่อยเดี๋ยวหาอะไรไปเสริมนิดนึงนะครับผม อยากกินอะไรร้อนๆด้วย นี่ครับซื้อมาแล้วครับทุกคน มีปลากระป๋อง แล้วก็น้ำพริกนะครับ แล้วก็ข้าวผัด แค่นี้แหละครับไป นี่ครับเดี๋ยวต้องวนไปนะครับผมดูดิ รถใหญ่รถอะไรเข้าพีทีหมดครับตอนนี้ครับ บางจากหงอยเลยอยู่ฝั่งโน้น ดูครับ นี่แหละเดี๋ยวผมก็จะไปจอดนอนข้างรถไม้กวาดเนี่ย นี่แหละ ดูรถใหญ่รถอะไรก็มานอนแถวนี้นะครับผม โอ้สว่างจัดเดี๋ยวต้องหาที่นอนใหม่นะ เดี๋ยวกินอะไรเสร็จก่อน นี่แหละบรรยากาศของแท้ครับ คิดง่ายๆครับ สุดยอดครับ พี ที เขา โอ้โห รถใหญ่รถอะไรเต็มไปหมดครับ รถเล็กรถใหญ่ครับ อบอุ่นจริงๆครับ อยู่ที่ พี ที เนี่ย <laughs> ปลากระป๋องครับ ปลากระป๋อง สุดยอดครับ นี่แหละ อาหาร จะประมาณนี้ครับ อาหารคนรถนะครับ <laughs> นี่ครับบรรยากาศตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวกินข้าวนะครับผม โอเคเนาะ งั้นขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับ คอกซิ่งนะครับ เที่ยวไทย TV นะครับผม บรรยากาศรถคอกนะครับ นอนพักผ่อนที่ปั๊ม พี ที นะครับผม อืม บ๊ายบายครับทุกท่านครับ